พี่หมีโซ่ใหญ่เลย อันนี้เรามานั่งกินอาหารอินเดียข้างทางนะคะ
เอ๊ะไปดูรถไฟมา ไปดูสถานีรถไฟมาพรุ่งนี้เดินทาง
อันนี้เป็นอาหารอินเดียแบบแท้ๆเลยจกมือ อันนี้เราสั่งแบบโรตีให้พี่หมีแต่ของเราเอาแบบเนี้ยอร่อย
ดูหน้าแม่ค้า
ย่านนี้เป็นย่านลิตเติ้ลอินเดีย ข้างทางทุกมื้อนะคะเราสองคน แต่ว่าไก่ทอดนี้ซื้อกันมาต่างหาก อันนี้เผ็ดมาก อันนี้ก็แบบแกงกะหรี่อันนี้ก็อะไรไม่รู้มันก็อร่อยดีแต่ว่าถ้า แนะนำว่าถ้าเกิดว่าจะกินแบบแผ่นใหญ่เนี่ยอร่อยดีไม่ค่อยมันเดี๋ยวอันนี้มันมันอยู่นะ
Now we say 30 Street Road Little India.